ตอนนี้เราอยู่เมืองกิฟุ สวัสดีครับ จะบอกว่ามินิเดือนเพ็ญมีทริป mini mini อีกแล้ว คราวนี้เป็นทริป mini mini ของผมเองไปคนเดียว คราวนี้เราไปนาโกย่ากับกิฟุครับ จริง ๆ มันคือไปงานมายากลครับ มายากลระดับเอเชีย ก็คือว่าเราต้องไปที่งานที่กิฟุ เราก็ถือโอกาสเที่ยวกิฟุกับนาโกย่าไปด้วยเลย แต่ว่าทริปเนี้ยมันแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะแต่ว่าก็อ๋อมีอย่างหนึ่งที่เราอยากไปคือนากาชิมะสปาแลนด์มันคือสวนสนุก มินิเดือนเพ็ญไปทุกที่ก็ต้องไปสวนสนุกไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่านากาชิมะสปาแลนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่อื่นๆจริงๆมันมีเลโก้แลนด์แต่ว่าเลโก้แลนด์อ่ะเราหารีวิวแล้วรู้สึกว่ามันเด็กไปเราก็เลยไม่ไปดีกว่า แล้วค่าเข้ามันค่อนข้างแพงด้วย มันดูไม่คุ้มอ่ะเราไม่ใช่เด็กแล้วอ่ะเราอยากไปเล่นแบบเครื่องเล่นหวาดเสียวมากกว่า อันนี้มา ต้องไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิครับ เพราะว่าไปเวียดนามแอร์ไลน์ไป transit ที่เวียดนามอีก เดี๋ยวเราไปคุยเล่นๆกันที่โฮจิมินห์นะครับ ว่าทริปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงบ้าง ถึงโฮจิมินห์ซิตี้แล้วครับ รอ transit อีกประมาณ 3 ชั่วโมงอธิบายทริปนี้ก่อน ทริปเนี้ยมากับพวกแก๊งนักมายากลด้วยกัน เป็นสมาคมนักแสดงมายากลประเทศไทย เนาะนี่นี่นี่ฮัลโหล สวัสดีครับ อันนี้นายก นี่นายก
สวัสดีครับผม
นี่ครับ อันนี้คือคนที่ไปร่วมทริปด้วยก็เป็นสมาชิกของ สมาคมนักแสดงมายากลประเทศไทยเหมือนกันโอเคเราไปปฏิบัติหน้าที่แบบนี่เป็นตัวแทนประเทศไทย เห็นไหมทริปนี้เราไปทั้งหมด 10 วันครับ เดี๋ยว 5 วันแรกเรา จะอยู่ที่งานมายากล แล้วก็เดี๋ยว 5 วันหลังเราจะไปเที่ยวที่นาโกย่ากัน 5 วันแรกเราจะอยู่ที่กิฟุนะครับ กิฟุจะอยู่ใกล้ๆกับนาโกย่า เดินทางไป ไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราเจอที่ นาโกย่านะ ถึงแล้วสนามบินจูบุจูบุ ที่นาโกย่า เป็นอากาศชิลๆกัปตันบอกว่า 12 องศา เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่กิฟุกันนะครับไม่รู้ว่ามันออกเสียงว่ากิฟุหรือกิฟูนะ เนี่ยชื่อเนี้ยเมืองเนี้ย เพราะว่างานมายากลที่เราจะไปร่วมงานนั้นอยู่ที่เมืองนี้นะครับเราก็ต้องไปเมืองนี้ก่อนเดี๋ยวจะพักที่เมืองนี้ประมาณ4 คืน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนาโกย่ากันนะครับ ไอ EP แรกๆเนี่ยครับมันอาจจะเป็น EP ที่แบบ ไม่ค่อยละเอียดนักมันอาจจะเหมือนแบบ vlog หรือ vlog นิดๆนะครับมันอาจจะไม่ได้ว่า ละเอียดละเอียดหรือข้อมูลเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเราก็หาข้อมูลแทบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเมืองเนี้ย คือมันเป็นเที่ยวธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็ข้อมูลมันมีค่อนข้างน้อยเดี๋ยวถ้าสมมุติว่า มีโอกาสได้ถ่ายตอนไหนก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่าอะไรยังไงมีอะไรน่าเที่ยวบ้างมีตรงไหนสวยๆให้ถ่ายรูปบ้างประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไป
แลกตั๋ว
กิฟุโดยที่ไหนโดย
MRT
MRT ใช้ บัตรซุยกะได้เหมือนเดิมก็เติมเงินที่ในตู้นี้หรือว่าไปเติมตรงนู้นก็ได้ถ้าเรามีแบงค์ใหญ่ ตรงเคาน์เตอร์เขาโอเคก็คือบัตรซุยกะเหมือนที่บอกในทริปโตเกียวครับว่ามันสามารถติดได้ทุกที่เลยรถไฟฟ้า รถใต้ดินรถบัสมินิมาร์ทเซเว่นได้ทุกที่ในญี่ปุ่นเลยซุยกะ นี่อันนี้ชานมแต่ว่าเป็นสีใสนะกินแล้วก็เป็นชานมแหละแต่ว่า จืด
เหมือนแบบไม่ใส่นมน้อยใส่ชาน้อย
ถึงแล้วครับสำหรับสถานีกิฟุเดี๋ยวเราเดินไปโรงแรมมันครับโรงแรมอยู่ไม่ไกลจากสถานีสักเท่าไหร่เดินไปประมาณ300 เมตรอีกไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วเดี๋ยวเอากระเป๋าไป drop bag ก่อนเดี๋ยวเราจะไป เที่ยวที่ไหนเดี๋ยวว่ากันเพราะไม่มี plan เลยยังไม่รู้ว่าจะไปไหนไป นี่ ถึงแล้วโรงแรมเราตึกขาวๆนี่ ชื่อว่ากิฟุคาสเทิลอินนะครับ นี่ที่โรงแรมมีแบบว่าพวก map พวกนี้ให้ เป็นภาษาอังกฤษนี่ เป็นที่เที่ยว เราก็จะมีให้เราดูว่าที่ไหนที่แนะนำเที่ยวบ้างในกิฟุ เดี๋ยวเราจะไปวัดนี้กันครับ วัดที่มีพระพุทธรูป อันนี้ แล้วก็แผนที่อันเนี้ยครับ มันก็จะเป็นแบบว่านี่ มีเป็นแผนที่อันใหญ่ให้ดูด้วย นี่ ไป แต่เดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถเมล์อันนี้เรามารอที่ป้ายรถเมล์ป้ายที่4แล้วก็นี่เราจะไปแถว เนี่ย กิฟุปาร์คเนี่ย มันก็จะมีรถหลาย ๆ สายด้วยกัน
คันนี้ก็ไปได้เราไปคันนี้ได้ไหม
จริงป่ะ เดี๋ยว
ไปเนี่ยไป
เดี๋ยวหลง เฮ้ย แล้วเราถ้าหลงอ่ะ
ไม่หลงหรอกหลงก็หลงหลงก็หลงดิ
<laughs> อ่ะไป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 
คันนี้ก็ไปได้คันไหน
ก็นี่ไง อ๋อ ที่เราเลือกแบบว่าคอกไลฟ์เพราะว่า ถ้าสมมติว่าหลงอ่ะ มันก็วนกลับมาที่เดิมอยู่ดี <laughs> เออ
ไม่มีเหรียญใช่ป่ะ
นี่ใช่ ไม่มีเหรียญเครื่องแลกเหรียญบนรถเมล์ ไป
โอเคอยากจะโทร
แม่งโคตรเยอะเลย
210
โอ้ ลงรถเมล์มาแล้ว เป็นบ้านเมืองที่แบบว่า อันนี้มันเหมือนอยู่นอกๆเมืองหน่อย นั่งมาแบบว่าใกล้ๆกับ ต้องลงใกล้ๆกับกิฟูปาร์คประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยววัดจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ อ๋อ ค่ารถเมล์อันนี้210 เยน เป็นแบบว่าเป็นรถเมล์แบบวนลูปอะ วนเป็นวงกลมประมาณนั้น ก็จะเสียตลอดสาย210 เยน ไหนวิธีชำระล้างก่อนแบบอันนี้ศาลเจ้าศาลเจ้า เราตักแล้วไงนะ
ล้างมือ
นี่
ล้างมือให้สะอาดทั้งสองข้างก็เชื่อกันว่าเหมือนเป็นการชำระร่างกายให้สะอาดก่อนบ้วนปาก
ลงมือ แล้วก็บ้วนปาก
ได้บ้วนปาก
แล้วก็แตะหน้า
ล้าง
โอเค อันนี้เขาจะบอกว่า ด้านในองค์พระทำจากอะไรบ้าง คือมันจะเป็นชั้นๆเลยอะ เนี่ย ตั้งแต่ชั้นนี้ ชั้นนี้ ชั้นนี้ ชั้นนี้ออกมาข้างนอก ชั้นในสุดก็จะเป็นแบบแบมบูเป็นไม้ แล้วก็
ไม้น่าเป็นโครง
ใช่เป็นโค้งใช่ไหม
เป็นโครงไม้
แล้วมันจะมีชั้นต่อไปเป็นแบบว่า อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่า
ส่วนองค์บุตดา
คล้ายๆเปเปอร์มาเช่
อ๋อแบมบูอันนี้คือบุดด้าข้างในองค์ข้างใน
มีองค์ข้างในเป็นองค์เล็กนี่
องค์ในเป็นองค์เล็ก
เหมือน clay เหมือน
เหมือนโคลนเลย
โคลนเป็น
น่าจะเป็นเหมือนดินเหนียวอ่ะ
feel โคลนดินเหนียว ชั้นตรงนี้ชั้นสีเทา
อันนี้เราแค่สันนิษฐานนะ แล้ว
อุ้ยโทษ
นอกสุดอะถึงจะเป็นไอเนี้ยเป็น
เนี่ยเป็น
เครื่องทองเขาเรียกอะไรนะปิดทอง
ก็ ทองคำเปลว
ใช่เป็นทอง วัดโชบุจิ โชบุจิ temple เมื่อสักครู่นี้ที่เราเข้าไปดูพระพุทธรูปข้างในกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนิดนึงจะเป็นขึ้น cable car ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ชมวิวทัศนียภาพของเมืองกิฟุได้ รอบๆเลยไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง เนี่ยเห็นไหมบอกว่าให้มาแถวๆ กิฟุ Park ครับ มันจะมีไปหลายๆที่เลย เนี่ย มีทั้ง museum มีทั้ง museum history มีทั้งแบบว่า เนี่ย Great Buddha in Gifu ก็คือเมื่อกี้ที่เราไปมา แล้วก็ เป็น art museum ที่กาโต แล้วก็นี่ที่เราจะไปครับ ropeway ไปทางซ้าย ไป นี่อันนี้เป็นค่าขึ้นกระเช้านะครับ 1,080 เยน ไป เราได้บัตรละ โห อัดแน่นมาก หรอ พอหรอ ดูดิ อัดแน่นมากอ่ะ เฮ้ยมันรับน้ำหนักได้เยอะขนาดนี้จริงเหรอ
端正な姿を見せておりますのは、
โอ้ยอยู่ในกระเช้าเบียนมาก
都心には大変珍しい
เหมือนรถเมล์คสมกบ้านเรา
自然の美に恵まれたこの金華山は、
โคตรเบียนจริง
แต่ดีกว่าว่ามีคนสวยด้วย
天山国有林で、
อันนี้เป็นไกด์
山の高さは
ที่เขาจะอธิบายให้เราฟัง แต่เขาอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นขอบคุณมาก
329 メートル。険しい断崖をなし、濃尾平野を。
เย้ถึงแล้ว คนโคตรเยอะ ดูดิ ดูคนออกมาดิ รอบหนึ่งแม่งได้เยอะมากอะ เยอะมากๆอะ30 คนได้ปะ เกือบ30 คนนะ สูงมาก โอ้ยมองไม่เห็นข้างล่างเลย เห็นข้างล่างวะ สูงมาก แล้วเราก็ยังต้องเดินขึ้นอีก โอ้โห ตายตายนี่เราอุตส่าห์เลือกวิธีที่ไม่เดินขึ้น จริงๆมันเดินขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าคงเป็นวันน่ะ เราก็เลยขึ้นกระเช้ามา เสียค่ากระเช้าประมาณ 300 บาทตีว่า 300 บาทละกัน มัน 1,080 หยวน เอ้ย ไม่ใช่หยวน ไม่ใช่จีน เยนเยนเยนติดคำว่าหยวน นี่ใช่ไหมแวบแล้วไปนี่ มันไม่ต้องเดินลง มันก็คือมี ropeway เลย ลงทางนั้นได้เลย เหมือนมันจะเชื่อมต่อกันวงกลมมั้งนะ ถ้าเดาไม่ผิดพลาด แล้วก็มี restaurant อยู่ข้างบนนั้น แล้วก็นี่ อันนี้แอบน่าสนใจแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เข้านะ มันจะเป็นแบบ หมู่บ้านกระรอก เสียค่าดูทั้งหมด 200 เยนกระรอก ไป ขึ้นต่อ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เหนื่อยแล้วอะแล้วดูทางดิ ถึงยังถึงยัง เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงจริงๆ จุดหมายอยู่นู่นนะเห็นปะ
ดูแต่ละคน
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
แพ้ได้ไง
เฮ้ยถึงแล้ว มีป้ายต้อนรับแล้ว Welcome to Gifu Castle นะครับ ไป เดินอีกนิดนึงจะถึงแล้ว เฮ้ย โห สูงมากสวยมากด้วย ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด นี่ เนี่ย มีแม่น้ำด้วย แล้วก็ในตัวเมืองกิฟุ สวยมาก นี่ไงถึงแล้ว แต่ก็ข้างในเหมือนไม่น่าจะมีอะไรนะ เราสรุปเราดูข้างนอกกันนะ เพราะว่าข้างในมันไม่มีอะไร แล้วก็เนี่ยค่าเข้ากิฟู Castle เนี่ยเพิ่มอีกก็คือผู้ใหญ่ 200 เยน แต่คือมันไม่มีอะไรอะข้างในอะ ก็เลยไม่ดีกว่า ถ่ายรูปข้างหน้าดีกว่า อ่ะ สรุป ก็ดูแค่เมื่อกี้ครับ แล้วก็ เราก็ลงไปทาง ropeway gate เหมือนเดิม จริงๆอ่ะมันตีตั๋วขาขึ้นทางเดียวได้นะ แบบว่า โอ้โห ทางชันมาก มันตีตั๋วขาขึ้นทางเดียวได้ แต่ว่าทางลงก็ต้องเดินลงเอามาสำหรับพวกนักแบบนักปีนเขานักเดินป่าอย่างเงี้ย เพราะว่า จากข้างบนเนี้ย เดินลงไปถึงกิฟูปาร์คอ่ะมัน230เอ้ย ไม่ใช่200สิ 2,300 เมตร ก็เท่ากับ 2 กิโล 300 เมตร ซึ่ง ไม่โอเคอะ <laughs> มันต้องสำหรับนัก แล้วมันไม่ใช่ทางแบบนี้นะ อันนี้ยังทางดี มันจะมีทางแบบว่า เหมือนนักเดินป่า เออ ซึ่งแบบ เออ แต่ถ้าสมมติว่าอย่างนั้นก็ดู adventure ดีสำหรับคนที่ชอบสไตล์นั้น แต่เราไม่ชอบไงเราก็เลย ไป ropeway เหมือนเดิม cable car เหมือนเดิม ไป แล้ว ทางที่จะไปโรปเวย์ก็มีร้านอาหารเล็กๆ แล้วก็ที่สำคัญตู้กาชาปองแต่อ้อมีภัตตาคารด้วยลืมบอกตรงนี้ เป็นภัตตาคารมานั่งกินชมวิวได้ชิวๆ แล้วก็นี่ตู้กดน้ำอะไรอย่างงี้เผื่อใครเหนื่อย นี่ยังไม่ถึงโรปเวย์ที่เราจะ เดินไปเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูทาง โอ้โห โอ้โห จะลงแล้ว อันนี้เป็นตั๋วทั้งไปทั้งกลับ นี่ราคาเท่านี้ นี่ขากลับเดี๋ยวเขาจะเจาะรู เป็นขากลับ
ขาไปเขาก็เจาะ
เจาะรูเป็นขากลับไง นี่ ขาไปเจาะด้านซ้าย ขากลับเจาะด้านขวา ไป นี่ก็เช้าวันนี้ครับ เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ถ่ายให้เห็น เพราะว่าคนมันเยอะมาก ไปโอ้มันเอียงหน้ามากเลยนะเนี่ย
สนุกกัน
ว้าว
เราลงจะเร็วๆหน่อย
ใช่
วู้เหมือนรถไฟเหาะ ลง
ไม่ใช่ roller coaster นะ
เอาจริงมันลงเร็วกว่าจริงเว้ย รอบนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
然后晚上你们就全部分享情况。
ただいま下ってまいります。岐阜公園はその昔、道産後信長公の館の。
นี่อันนี้ตรงนี้ที่เราชี้ให้ดูว่ามันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเราเข้าไปดูมาแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวข้าวเย็นคงจะเป็นที่นี่แหละ หามานานมากพวก ไอตอนที่เราไปโตเกียวจำได้ไหมที่อยู่ตรงบ้านยูตาเราหาพวกแบบว่าข้าวหน้าเทมปุระข้าวอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีเยอะๆแล้วดูน่ากินน่ากินอร่อยๆที่นี่ก็มีเดี๋ยวมื้อเย็นต้องกินที่เนี่ยเดี๋ยวเราเอาของเข้าห้องเช็คอินแล้วก็พักในโรงแรมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาซื้ออีกรอบหนึ่ง
มิยาเกะไม่มีอันเนี้ย
ว้าว ไปซื้อของซูเปอร์มากินครับตอนนี้
ใช่
นี่
เนื่องจากว่าเราต้องเตรียมเงินเก็บเอาไว้สำหรับช้อปปิ้ง
ก็ซูเปอร์เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูครับ แล้วก็เราไปซื้อกันมาเมื่อกี้ แล้วประเด็นคือ
ตอนบ่ายของเยอะมากนะแป๊บเดียวเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวประเด็นคือนี่ถ้าสมมติว่าอันไหนที่มันติดเนี่ย คือตอนเราไปซื้อประมาณทุ่มหนึ่งคือถ้ามันติดเนี่ยสองแบบเนี้ย เขาจะลดเท่าไหร่พี่ต้น20%อันเนี้ย สองก็คือเป็น20%ทั้งหมดนี้ก็เป็นราคาลด20%หมดเลย แต่ของยังปกติอยู่เลยนะ แต่แค่ว่าเขาปิด4 ทุ่ม เออของปกติแบบยังไม่
อีกนาทีเสียละ
เป็นอะไร โอเค ขอกินก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบ้าง บางตอนว่าเราจะไป งานมายากลยังไงเข้างานยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้ว่าบางคนไม่ได้อยากดูหรอกครับ แต่ว่าก็ทนดูไปเถอะเนอะ เออ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับกินข้าวก่อน บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าวันที่ 2 ของการเดินทางครับ แล้วก็เป็นวันแรกที่เราจะไปงานมายากล FISM Asia กัน ต้องบอกก่อนว่างาน FISM Asia เนี่ยครับเป็นงานมายากลที่รวบรวม คน จากเอเชีย แล้วก็จะมียุโรปบ้างนะครับ มารวมตัวกัน งานนี้จะจัด 3 ปีต่อ 1 ครั้งเท่านั้น เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบ้างนะครับว่าที่งานมีอะไรบ้างประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรวมๆเนาะหลายๆวันแล้วก็มารวมเป็น spot เดียวนี่ต่อจากนี้เลยไปดูกันเลย
นี่นะครับ
เสียตังค์อีกแล้วครับ
บอกเลยว่า
แล้วมันไม่ได้ของถูกไง มันไม่ใช่ของถูกไงประเด็น
วันแรกก็หมดไปประมาณ
เกือบ 20,000
20,000ได้แล้วนะ
20,000ไม่ใช่พอ 20,000 เยนนะ 20,000 บาทนะ
ทัช
ว้าว ถึงห้องแล้วครับตอนนี้เมื่อกี้เราก็แวะเดินที่แคนดูแถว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  โรงแรมเราแล้วก็ loft แถวแถวโรงแรมเราแล้วนะคือ loft ที่เนี่ยมีทั้งหมดแบบ3ชั้นเลยอะคือแบบ เยอะมากอะแล้วของก็เยอะกว่าไทยเยอะเพราะว่าไทยมันจะมีแบบว่าแค่แบบเป็นบูธเดียวหรือว่าแค่ชั้นเดียว ในห้างใช่ไหมแต่ที่เนี่ยมันเยอะชั้นมันเยอะมากแล้วของเยอะมากๆพวก item แบบแปลกๆก็เยอะมากบางอันคือแบบดูแล้วก็ไม่รู้นะว่ามันคือนวัตกรรมอะไรก็ดูแปลกดีอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนบางอันเป็นนวัตกรรมที่คิด มาเฉพาะของที่ญี่ปุ่นเท่านั้นลองมาเดินดูกันได้สนุกดีราคาก็ปะปนกันไปมีแบบปกติกับมีทั้งแบบ ราคาสูงสูงแบบงงๆว่าเอ๊ะอันนี้จำเป็นต้องราคาสูงขนาดนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็ตามสไตล์ loft นะครับอันนี้คือวันที่5ของการเดินทางของเราแล้วแต่ว่าอันนี้คือเรายังไม่ได้เที่ยวอย่างจริงจังเพราะว่าผมก็ต้องเข้างานมายากลทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องตั้งแต่เช้าถึง ถึงเย็นถึงดึกเลย ก็คงไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรใน EP นี้สักเท่าไหร่นะ 5 วันเนี้ยคือ แต่ว่าเดี๋ยวอีก 4 วันที่เหลือเนี้ย เราจะเที่ยวอย่างจุใจเลย คือตอนนี้เราอยู่เมืองกิฟุ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วก็ไปในตัวเมืองนาโกย่ากัน แล้วก็ไปเที่ยวตระเวนในนาโกย่าทั้งหมดเลย ก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย